กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เชิญทำพี่น้องค่ะ คิดถึงมากเลย ขอบคุณน้องกัลยาที่เตือนนะคะ อ่า วันนี้ขออนุญาตส่งการบ้านด้วย อ่า ชื่อจุฑามาศ บรรณาบล็อกเกอร์ค่ะ อายุห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดปี ห้าสิบสองปีค่ะ แล้วก็เป็นนักศึกษาวิชชารามนะคะ ชั้นปีที่สองไหมอ่ะนะคะ ชั้นปีที่สองแล้ว แล้วก็วันนี้ขอส่งการบ้านเรื่องความทุกข์เนื่องจากวันแม่ วันนี้นะคะ วันแม่ แล้วก็จริงๆเมื่อวานคือ คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แล้วก็ แล้วเมื่อวานลูกสาวเขาก็อยากจะทำอะไรให้แม่น่ะเนาะ ก็เข้าใจได้ แต่ว่า อ่า เขาก็บอกว่า เขาก็โทรมาบอกว่าแม่ แม่จะมาหาหนูได้ไหม คือตอนนี้มาอยู่ที่ ที่หนองบัวโคก ที่ ที่สร้างบ้านนะคะ แล้วก็ลูกสาวเขาก็อยู่ที่ในตัวเมืองโคราช แล้วเขาว่าจะให้เราไป เพราะว่าเขาอยากจะให้พาแม่ไปเลี้ยงข้าว แล้วก็ทำอะไรดีๆด้วยกัน แล้วก็เขาบอกว่าแม่ร้านนี้น่ะ แม่กินได้ เพราะว่าเขา อ่า มีผักเขาแยกน้ำ แยกผัก แยกหมู แยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเราก็ อ่า ก่อนหน้านี้ก็โอเค โอเค แล้วก็บอกเขาว่าจะไปนะคะ แต่ว่าพอเมื่อวานนี้เราก็มีอันนู่นนี่เข้ามา แล้วก็มันก็ไม่อยากจะออกจากบ้าน ไม่อยากจะไปไหน เพราะว่าคือที่นี่ก็มีหลายอย่างให้รับผิดชอบ แล้วก็ทีนี้เขาก็ เขาก็ไม่พอใจ ว่าแม่ผิดคำพูดกับหนู <chuckles> เอาเลยทีนี้ใจแม่รู้สึก เอ๊ะ มันแปลกๆนะ รู้สึกใจ รู้สึกว่า อืม เขาไม่ค่อยจะพูดคำนี้กับเรา มันรู้สึกมันแรงมากสำหรับเราอะค่ะ แล้วทีนี้ก็เลย ก็ไม่ทันลูกนะคะ แล้วก็ไม่ทันกิเลสด้วย อ่ะ ก็เลยทุกข์ไปสักพักหนึ่ง ก็เลย ก็เลย อ่า วางสายไป เสร็จแล้วก็มาคิดคิดดูใหม่ ทบทวนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เมื่อก่อนนี้จิตเราก็ยังปกติ แต่ทำไมพอพูดลูกพูดคำนี้มา แล้วมัน มันสะเทือนเนาะ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันทุกข์ มันไม่สบายในใจ ก็เลยคุยกับแม่ค่ะ แม่ตัวเองนี่แหละ ที่ ที่อยู่ที่เนี่ยอยู่กับคุณแม่ แล้ว อ่า แม่ก็บอกว่าลูกน่ะอย่างนั้นอย่างนี้เอาแต่ใจ <chuckles> หมายถึงว่าอยาก อยากจะดูแลเรา แต่ว่าจะให้เราไปหา แล้วก็จะให้เราตาม ทำตามที่พูด แล้วก็คือดูแล้วเหมือนกับแบบเขาอยากทำให้เรา แต่จริงๆเขาอยากทำให้เขา อย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจแบบนั้น แล้วทีนี้เลย เออ มาคิดได้ว่า อ้าว ก็จริงนะ เราอึดอัดอยู่นี่เป็นเพราะว่า ประมาณนี้ ก็เลยส่งข้อความไปบอกลูกสาวบอกว่า อ่า แม่ไม่ไปหรอก ยาย เขาอยากให้ยายไปด้วยค่ะ อยากให้เราพายายไป แล้วยายก็ไม่ค่อยอยากเดินทาง เมื่อยตัว แล้วก็ไม่ ส ไม่สบายตัวคนแก่น่ะเนาะ เสร็จแล้ว อ่า ตกลงก็เลยบอกลูกสาวว่า ตอนแรกอ้างแม่ก่อนค่ะ อ้างว่าแม่ ม ยายไม่สบายตัวนะ ยาย ยายไม่อยากไปหรอก ถ้าแม่ไม่ ยายไม่ไป แม่ก็ไม่ไปหรอก แล้วก็บอกว่าแม่ก็ต้อง ต้องดูแลแม่ของแม่เหมือนกัน ก็คือยาย แล้วก็ถ้าเกิดลูกอยากมา อยากทำอะไรให้แม่ก็ หนูว่างแล้ว หนูสะดวกแล้ว หนูก็มาหาแม่ก็ได้ มาค้าง มาวันเสาร์ หรือไม่ก็วันอาทิตย์ หรือไม่ก็ถ้ามาค้างวันหนึ่งไม่ได้ก็มา สอง วัน สาม วันก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนนั้นน่ะทำใจสบายแล้ว ล้างใจแล้ว ถึงได้ อ่า ตอบกับลูก ลูกไป อ่า ก็ทุกข์อยู่นานนะคะ เป็นชั่วโมงแน่ะ กว่าจะ กว่าจะคิดแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็ส่งข้อความแบบนี้กับลูกได้ แต่พอส่งไปลูกสาวก็บอก "โอเคค่ะ" อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเราก็ลง มานึกในใจว่า อา เราก็หลงทุกข์ไปเป็นชั่วโมง สอง ชั่วโมงเนาะ อ่า ก็เลย ก็เลยอยากจะมาส่งการบ้านตรงนี้ด้วยค่ะ คือมัน เรื่องมันเหมือนไม่เป็นเรื่อง แต่ว่ามันก็ทำให้เราทุกข์ได้อะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles>
นี่ความสังขารปรุงแต่งนะคะ <chuckles>
อา
มันปรุงแต่งเนาะมันคิดไป แต่ว่าฟังดูคำพูดของแม่น่ะ คำพูดแม่ที่พูดบอกว่านั้นที่อยากได้สุขเนี่ย ลูก ลูกสาวเขาก็อยากได้สุขของเขา
อา
เขาไม่ได้อยากได้สุขของแม่ของยายหรอก แต่ว่าเขาจะสุขถ้าเราเขาถ้าเขาได้แบบนั้นใช่ไหมคะ เขาอยากได้ความสุข
ใช่
ความสุขจากสภาพที่มีแม่มียายไปทำตามที่เขาต้องการน่ะ
ค่ะ
ยายก็ตีความตีแตกนะเนี่ย นี่ยายวิเคราะห์แบบวันนี้เลย
ใช่ ใช่
ยายเห็นเรื่องสุขทุกข์ว่า
ค่ะ
อ๋อ นี่สุขทุกข์เนี่ยมันเป็นสุขของเขานะ
อืม
แต่แม่ แม่ก็มาเห็นทุกข์ของตัวเองนะ ทุกข์ของตัวเอง แต่ก็ตาม ก็ตามทุกข์เราให้ทันว่าเราอยากได้อะไรตอนเราทุกข์ เราอยากให้ เราอยากเป็นสุขของเราเหมือนกัน
อือฮึ
เป็นสุขถ้าลูกมีความสุขดี โดยเราเอาสุขของเราแต่ไป ไป ไป อ่า เอาเหตุการณ์ว่าถ้าลูกเขาสุขดี เราจะเป็นสุข
อือฮึ
ที่พอ พอเขาพูดแบบนี้น่ะ เรา เราก็ปรุงว่าเขาทุกข์
ค่ะ
โดยมีเราเป็นเหตุ เราก็เลยทุกข์
อืม
เพราะเราอยากได้ อยากได้สุขจากที่ลูกไม่ทุกข์ไงคะ สุขจากที่ลูกไม่ทุกข์หรือลูกได้ดั่งใจ
อืม
เรารู้สึกว่าเหมือนเราไปขัดใจลูกด้วยหรือเปล่า
ใช่ ๆ
เดี๋ยวเพราะว่าคิดว่าถ้าลูกได้ดั่งใจนั่นแหละ คือลูกเป็นสุข เนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ตามนะก็คือ โอ้ลูกก็อยากได้สุขของลูกนั่นแหละ ที่เขาที่พูดมา แต่บางทีบางทีคือเราเราแม่เดาเอาเท่านั้นไงคะเขาก็พูดไปตามนั้นแหละ โอ้แม่ไม่มาอะไรแบบเนี้ย แต่แม่ไปปรุงเอาว่า โอ้เขาคงทุกข์จริงเขาลืมเอาเขาพูดเสร็จเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
<chuckles>
<chuckles> ก็อาจจะลืมไปแล้วเพราะเขามีหน้างานอื่นต้องทำเออบางทีอาจจะดีเหมือนกันแหละ เพราะว่าเขาต้องติดงานอื่นอยู่บางทีก็ไม่แน่บางทีมันอาจจะเป็น เออเออถ้าคิดเขาคิดว่าเหมาะควรแบบนี้ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ดีเหมือนกัน มีอย่างอื่นต้องทำแต่นี่แม่เดาไปในทางว่าลูกทุกข์ใช่ไหมคะก็เลยอยากให้ลูกเป็นสุขอะแล้วเราก็เลยทุกข์เองนี่กิเลสมันหลอกเราอะกิเลสหลอกเราให้เราคิดตามไม่ทัน
อืม ใช่
แต่ตอนนี้นี่เรามาส่งการบ้านกันทุกวันทุกวันอ่าไม่ไม่ค่อยเห็นจุฑามาศเข้ามาในช่วงนี้ ตอนนี้เรามีวิธีตามกิเลสได้เร็วค่ะ
ค่ะ นี้ ค่ะ ช่วงนี้ อ่า มาอยู่ตรงนี้ฝนตกบ่อยมากค่ะ แล้วก็ ที่อื่นไม่ตกค่ะ ที่นี่ตกทุกวัน แต่วันนี้ เมื่อวานนี้กับวันนี้ไม่ตกค่ะ แล้วทีนี้พอฝนตกนี่ มันจะแบบว่าตกแรง ๆ แล้วลมกระโชก ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าใช้โทรศัพท์ค่ะ วัน วันนี้
อืมค่ะค่ะ
<chuckles>
ตอนนี้เรามีมีอ่าคุยเรื่องของสุขทุกข์กันช่วงประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณเที่ยงไป แล้วก็อ่าได้มาได้มาแลกเปลี่ยนกัน พี่น้องก็จะมีประสบการณ์เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วเราก็จะได้มาแยกดูว่าสุขทุกข์ของเราเนี่ยมันมาจากอยากได้สุขตัวไหน
อืม
อยากได้สุขลวงตัวไหนนะคะ แล้วเราก็รู้ว่าจริงๆเราไม่ได้อยากได้สุขลวงตัวนั้นด้วย เราอยากได้สุขแท้ เราไม่ได้อยากได้สุขลวง สุขแท้คือเราไม่ทุกข์ เราก็จะได้มามาทำใจให้เราไปสู่เป้าหมายของเราได้ถูกมากยิ่งขึ้น ถูกตรงมากยิ่งขึ้น เราไปไม่อยากได้สุขลวงนั้นนะ แต่ถ้าเราหยุดอยาก หยุดอยากได้ปุ๊บน่ะ หยุดอยากได้สุขลวงตัวนั้นปุ๊บ เราก็จะไม่ทุกข์แล้วเนี่ย เราเป้าหมายจริงๆเราคือเราอยากได้ความไม่ทุกข์
อืม
มันก็จะมีวิธีวิธีคิดพอวิธีคิดแบบนี้เนี่ย อาจจะสามารถมาฟังบ่อยๆ แล้วก็ได้เอาไปใช้นี่จะได้เร็วเหมือนกันค่ะ ตอนนี้พี่น้องเราคิดได้เร็วนะคะ คิดได้เร็วมากเลยค่ะ
แล้วค่ะ
แต่เอ่อ ค่ะ ได้ฟังเรื่องแม่คิดแม่ก็คิดได้เร็วเหมือนกันนะคะ แม่วิเคราะห์ตรงด้วยค่ะ <chuckles>
แม่
อนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เวลา เวลานี้น่าจะ น่าจะใกล้เวลาอาจารย์บรรยายแล้วนะคะ แล้วเรามาพูดคุยกันวันนี้ก็ได้ ได้ฟังประสบการณ์จากหลายท่าน ในส่วนของการที่ทั้งสำเร็จและยังไม่สำเร็จในการ ในการเห็นทุกข์ แล้วก็ล้างทุกข์นะคะ แต่ทั้งหมดนี้เป็นความเจริญของพวกเราร่วมกันน่ะ แค่เห็นทุกข์ก็ ก็ยินดีได้แล้วนะคะ และจากนั้นกลวิธีล้างทุกข์ของเราเนี่ย เรามีกลวิธีที่มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน ก็นำไปใช้ ใช้ได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ว่า อ่า ถ้าเราได้เริ่ม ได้เริ่มทำ มันก็จะมีความก้าวหน้าไปตามลำดับลำดับอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยินดี ยินดีที่เราได้มีหมู่มิตรดีมาช่วยกันสังเคราะห์ ช่วยกันวิเคราะห์ชำระกิเลสช่วยกันนะคะ วันนี้อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กกราบคารวะผู้ใหญ่ค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปห้องใหญ่นะคะ อาจารย์มาหรือยังเอ่ย ตอนนี้ เอ่อ ค่ายอยู่ที่บ้านลาดนะคะ วันนี้มาหาแม่อยู่ที่ยโสธรค่ะ ต้องดูในห้องซูมใหญ่นะคะ กุ้งพันธิพา กุ้ง
จ๋าพี่นิดหน่อย
กุ้ง เอ่อ กุ้งได้ไป ได้ไป